เอ้ยว่ามันหายไปใส่พี่น้องเลย วันเจ้าหายไปเลยเจ้าไม่เห็นยังอยู่นี่ไม่ไง
ล้างห้องน้ำ
คนละเอิ้นหาอยู่ อืม อันนั้นใส่แล้วเอาทิมเลยเด้อไม่ได้เอาไปล้างถ้วยเด้อ
โอ้ยอันนี้ของในห้องน้ำโดยเฉพาะจ้าอันใหม่จ้ามันไม่ใส่หม้อคัดหม้อดอก
อืม อืม
เออมันดีกว่าแปรงความหมายน่ะ
จากแล้วคนกิยานว่าถ้าเกิดว่าอันลืมข้าวข้าวเดียวไปล้างถ้วยต่อ
โอ้ บ้า
อืม
ของล้างถ้วยก็ตั้งหาก
อืม เพราะว่าไปใส่พี่น้องคนมา ร้อยล้างห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนี้ส่วนมากอาบน้ำมีแต่ลิลลี่นะพี่น้องเด้อ ลิลลี่แล้วก็ใส่อาบใส่หยัง บัดร้านมาอยู่มันก็เลยล้างไว้ ส่วนมากก็ใส่ห้องยุห้องพุ่นข่อยใส่ห้องยุกห้องนอนข่อยพุ่นละ อันนี้ก็แปลว่าเป็นห้องร่วมนะ ผู้ใดมากก็มาใส่ห้องนี้ว่าจะเป็นแม่หมอนหรือไผก็ตามที่มาเฮี้ยนหลังนี้ เพิ่นก็จะใส่อันนี้ ผมมันไม่ได้ทำความสะอาดถูทั้งข้าง เพราะว่าไปใส่เนาะ เอาเอาให้ทำความสะอาดไป อืม สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง เมื่อนั้นถือกันนั่นดาดโพ่งเลยพี่น้อง ที่ซักผ้าพี่น้องวันนี้มะ ร้านบุยูก็ซักเองพี่น้อง แรกก็เทรุ่มเลย อ่า กำลังว่าเฉียวลงเครื่องซักผ้าเจ้าว่างไว้ตี
มานาน้อยนะคะ
อื
โทรศัพท์มานา
มพี่น้อง เกือบไปแล้ว กำลังว่าเดี๋ยวนี้เทบึ้มลง พอดีมือไปจับถือว่าคือเป็นยังแข็งเหมือนนึงอะเนาะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ต้องระมัดระวังในพี่น้องนี่แหละการอยู่ร่วมกันคือคนว่าเนาะ ผู้หนึ่งกับจังหนึ่งผู้หนึ่งกับจังหนึ่ง
โอ้ยอันนั้นกัดมือข่อยแสบมือ
อันไหน
น้ำยาล้างห้องน้ำ
น้ำยาล้างน้ำกัดเจ้าตัวมือนั่นข่อยเฮ็ดให้เจ้าละฟ้าไปหมัวมันลวกข่อยมันโพง มันไปจับตู้เพ่งไปทางนั้นไปถือกระตาตัวของมันโพงพอดีพี่น้อง อยู่มันซักผ้าเดียดออกเลย เก็บปลั๊กก่อน อันดับแรกเราต้อง เปิดน้ำใส่ก่อนพี่น้องครับ ปั๊บ เพราะว่าพ่อเพชรหมุนฝุ่นไว้แล้วเด้ พอเสียบน้ำปั๊บมันก็เข่าเลย เสียบน้ำแล้วก็ผงซักผ้า โอ้เปิดไม่ได้ทีไอ้
ไม่แล้วหนึ่งเพื่อนยังน้อยเดียวหนึ่ง ได้ล้างห้องน้ำ
เดี๋ยวกันกัดครับ เอามีดปาดนี่ให้แน่ข้าวเดียวก็กล้ากัดเดี๋ยวมัน <laughs> เข้าปากก็มีดให้แน่
ก็ไปข้าวปากไปสัก
ข้าวเดียว เอาผงกระผ่าเข้าปากมันกับความรู้สึก แบบเขาจะเอินเข้าหรือเอินยังไงล่ะ
ไหนดูสิ
อืม
เนี่ยมันหัว
เอาหัวจะอีกบัดนี้
อือเนาะบักทีงเนี่ยเนาะมันบ่ว่างไว้ดีๆเด้
อืมกระทั่งนี้ยังขาดอยู่นะ
เอาเจาะสำนี่พอ เอา
อันนี้เปิดผงชูรสกับตะบูหู ข้าวเหี่ยง
ลงต่ำๆมันปิว
พอ พอบ่
โอ้ยมันสิพอได้แล้วเอาลงอีก
นะคือใส่ผงหลายเจ้า
พอ
อืม
ไปพงลายตัวประหยัดเพียง มันต้องสะอาด
มันก็แม่นอยู่อ่า น้ำนี่แล้วปั้นได้
ใส่ระดับความแรงรถ สภาพมันเลอะสภาพมันนา
ถ้าว่าน้ำขึ้นมาป้อนปั้นได้ก็ปั้นเลย
นั่งอยู่เด้อเทิงอารมณ์มาเมียน อารมณ์มาเมียน ถ้าบ่สักก็สักแต่ทางเดียวทางละเดียวก็สักฉันสักเองก็ได้
โอเค
เออไม่ต้องแน่มึงหนามึงไงกูสักอีกเนาะขึ้นยากไม่ต้องแน่มึงหนา
บอกจะเบิ่งอันนี้
แค่อาปากให้ลิ้นไก่ไม่ต้องพูด
เนี่ยพอขึ้นยาก
เออ อื้อ
มันบาดว่าไงถ้าข่อยว่าผิวเป็นแผลเป็นความหมายน่ะ
เออบักแดงหน่อยไปใส่มันคือได้กินไก่กู
เอาอันไก่ที่มันยังในหม้อเด้พี่น้อง โอเคพี่น้อง ปั้นไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม มันก็กองมันง่ายอยู่เด้นี่ โอ้พงขวาของเงี้ยเส้นนี้ตอนนี้
ไม่นวด
อืม
ไปบ่เป็นอะไร
ทางนี้เห็นยังครับ
สิเห็ดแหนมกระดูกหมูอ่อนไว้กิน
อืมบ่
ไปทอด
บ่จะเสียบนะ
ซื้อกระดูกหมูมาโลหนึ่งกระดูกหมูอ่อน
อืม กระดูกหมูอ่อน แกงไส้หวายกับข้าเกลือนเนี่ย แต่กี้เจ้าเฮ็ดสู่ข่อยกินอยู่อันระยองเนาะ ว่าเราจะก็เป็นแกงไว้สู่ข่อยกินเนี่ยคู่มื้อนี่
เอ้ามันบ่ได้ไปตลาดนี่แหละมันบ่มีบ้านเฮา
อืม คือจะกินแกงไว้แล้วเนาะ
ทำมาห้วนพุ่นละเออ ก้อนเผ็ด
ก้อนเพชรมีตลอดเลยเนาะ
อืม
ระวังมือนะข่อยเสียว กระดูกอ่อนดีพอดีเลย มื้อนี้รู้สึกว่ามันล่มเด้อเนาะแม่เนาะ มื้อนี้ล่มเด้อพี่น้องเบิ่ง พี่น้องมองเห็นบ่ ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้องครับ
ข้อยก็บ่เห็นว่ามันสิหนาว
อืม ให้น้องมนต์ซอยอันนี้ไป แล้วเสียดอัน สู้กิน อืม กินบ่หมด ปั้นพ่อแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ ปิ้งน้ำออกก่อน ระบายน้ำ อืม <laughs> ค่อยกดระบายน้ำเขียดเต้นออกสองตัวพี่น้องเอ้ย เขียดมันเข้าไปหมุนนอนในสายยางน้ำไหม เขียดมันเข้าไปหมุนนอนในหันมันก็ค่อยเปิดน้ำออกมันเต้นออกรุ่งๆเลย เดี๋ยวเขียวรุ่นหน่อยดักลงไป เปิดน้ำมาก่อนพี่น้องเปิดน้ำแล้วก็ไล่น้ำสองน้ำก็ปั๊บพานุ่ม เป่งน้ำออกแล้วกันระบายน้ำออกแล้วครับเอาน้ำใส่พี่น้องวันที่ เอาน้ำใส่แล้วกัน ล้างน้ำนี่ปั้นไปจักหน่อย คือสไตล์ข่อยแล้วก็เป้งถิ่มแล้วก็เอาน้ำเขาไม่ละแซ่น้ำหอมพี่น้องครับ ปั้นล่างไปน้ำ แม่ของมันไปซื้อกระเทียม เอาพี่น้อง อันนี้ก็ จะได้เป้งน้ำออกได้วันนี้เนาะอ๋อ อืม เป่งน้ำระบายน้ำน้ำแรกปึ๊บ อืมเอาพี่น้องคอยระบายน้ำเรียบร้อยแล้วซักผ้าซักผ้าย่ำเลี้ยงพี่น้องเลย เอา เสียบน้ำเข้าไปเพื่อคอยจะปรับผ้านุ่มเอ้านั่นอยากปรับผ้านุ่มไม่ใช่หรอมัน โอ้พี่น้อง มันซื้อถุงไงอ่ะเนาะว่าเนาะ ทำไมลิลลี่อยู่
ใส่ลายเด้อมันสูตรเข้มข้นเด้อ ใส่พอประมาณ
แม่นลิลลี่อยู่นี่ อ๋อจังไดอีกเนาะบ่ที่นอนนี่เนาะ โอ้ยเอาคนเทคโนโลยีเฮ็ดไอ้เนี่ยไปกับพ่อจ้ะเพราะว่าจะใส่อินเดียเอามึงดู
ฝากเห็ดบ่เป็นเนาะแกะออกซื่อๆนี่ก็ได้เด้
ใส่
แกะนี่ออกซื่อๆนี่
จะคือขวดน้ำปลานี่บ่
เออ
เอ๊ะ
แล้วก็ฟ้าปิดเมียน เออ
บ่แม่นเฮ็ดบ่เป็นหรอกพี่น้องตลอดใส่
บ่ได้นักหนาดอกใส่สัตว์กันได
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ว่าเบิ่งน้ำใส่ซำใด
เออ พอพอมันถูกเข้มข้นปิดฟ้าไว้ดีๆ ใส่ได้เป็นเดือนอยู่นะ
เออมือขอบ่แข็งเลย อ่ะปั้นอีกแล้วพี่น้องมาที่นี่ อันนี้เราก็จะอบไว้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง อ๋อพี่น้อง พวกงันที่ผ้าก็เฮ็ดแหนมหมู มันจะได้จะไปได้ป่ามาเหยียบอีกวันที่นี่
ปลาเนาะเห็ดนี่ก็ต้องเฮ็ดแหน่มันจะไปยากยังเอาเข่าใส่เอานี่ใส่กันแล้วนี่เกลือปลาไว้
เอออันนี้อบเกลือ
มักปลาไว้นี่
อืมเอา
เด้ปักมือกูละเด้บาด
น้ำ เอาพี่น้องมันนี่ก็ก่อไฟดังไฟไว้สามวัน เออเพิ่นจะมาเฮ็ดทานก่อนใหญ่เลย <laughs> ปาดกล้องก่อนพี่น้อง โอเค <laughs> ซุ่มแล้วบัดนั้น ใหญ่เบลอเลยเอา ให้ไฟเป็นทานก่อนบันจี ย่างปลาสู้กินพี่น้องครับเอา อันนี้อันนี้ก็อบไว้นี่ละอันนี้อบน้ำหอมพี่น้องครับ มาพี่น้อง มันนี่ นางมนต์แล้วก็เทศ แหนมหมูพี่น้องครับ แหนมกระดูกหมูอ่อน เห็นแล้วไว้ทอดกินแซ่บเท่ละพี่น้องครับ มีนั่งก็ไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อย โขกกระเทียมเข้าไป ทางคุณกับเสียงไฟแตกเลยพี่น้องคุณ เสียงไฟอยู่เต่ามันแตกปิ้ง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  ทานมันกล้า
เทียมคือจังหน่อยค่ะ
หอมแล้วละ ลูกไข่ โอ้เสียงน้องมาหน้าพี่น้อง เอา ก็เอาข้าวเหนียวมาแช่น้ำมาพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่น้ำ ใส่เกลือเข้าไปด้วยพี่น้องครับ ใส่เกลือเข้าไป เกลือเข้าไป ตามปริมาณเนื้อของเรา หยิบออกมาอย่างนั้น ใส่ ประมาณนี้นั่นคือแป้งนัวนะครับอันที่หลัง อันแรกคือเกลืออันนี้คือแป้งนัวอ๋อ
แม่นยังเดี๋ยวนี้เหรอ เอาออกมายังปักตีนน่ะ
เอาออกลูก ไหนพ่อดูสิ พอเราปรุงเครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยขั้นเลยใช่ไหมครับ
ขันจะมันเหนียวหมดละ
อันนี้เขาจะกินเองนะไม่ได้ขายถ้าขายก็ต้องใส่ถุงมือ
โอ้ยบ่ขายดอก อืมย่านคนว่าขี้เดียด
<laughs> โอเค โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง